หมู่18ครับ
หมู่8ตำบล
18ครับ
18
ครับตำบลลำพญากลางอำเภอหมวกเหล็ก
ตำบลลำกาอำเภอเมืองสระบุรีอันนี้หมู่อะไรครับหมู่อะไร
หมู่18ครับลำพญากลาง
หมู่ที่18
ครับ
ลำพญากลาง
ครับหมวกเหล็ก
อำเภอ
หมวกเหล็กสระบุรี
สระบุรีอันนี้มันน้ำไอ้ภูเขาอะไรเนี่ย เขาเรียกเขาอะไร
ก็ไม่มีชื่อนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นแค่ช่วงหน้าฝนนี่แหละครับฤดูฝน
ช่วงหน้าฝนน้ำจะไหลมางี้นะ
ครับมันนี่ก็อยู่ใกล้ๆนี่ครับ
อันนี้คืออะไรข้างบนคืออะไร
น้ำพุครับ
เป็นน้ำพุเหรอ
ครับ
เป็นตาน้ำพุเหรอ
ครับ
มาทุกปีหรือว่ามีตลอด
มาแค่ช่วงฤดูฝนครับ
ช่วงดูอ๋อข้างบนนี้เป็นบ่อน้ำพุเป็นตา
ครับ มันจะพุดขึ้นเลยครับ
น้ำพุผุดขึ้นเลยนะอ๋อ ตรงไหนนะเจ๊
ตรงข้างบนนู่นนะครับ
แค่หน่อยเดียวมีสองที่เหรอ
ครับเลยกันนั่นไปหน่อยเดียว
เลยหน่อยเดียวมีสองที่นะ
ครับ
อ๋อ จะมีเฉพาะหน้าฝน
ครับมีประมาณถ้าแรงๆมันก็สักเดือนหนึ่งนะครับ
สักเดือนหนึ่งครับมีประมาณสักเดือนนึงนี่นะหลังจากนั้นก็ไม่มีแล้ว
ครับ ครับถ้าถึงฤดูแล้งก็ไม่มีแล้วครับ
อ๋อแรงไม่มีเนาะ
ครับ
โอ้ น่าทำเป็นที่ท่องเที่ยวนะ
<laughs>
<laughs> เนาะ
เพราะมันไม่มีทั้งปีครับ
เหรอทำป้ายปักมาน้ำพุอะไรธรรมชาตินี่เนาะโอ
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวสายๆก็คนเต็มครับ
้ อ๋อสายคนเต็มนะ
ครับ
อันนี้ถนนนี่ก็เป็นถนนอะไรเนี่ย
ถนนไปอำเภอหมวกเหล็กครับ
จากไหนไปไหน
จากลำพญากลางไปหมวกเหล็ก
ลำพญากลางมวกเหล็กนะโอเคครับโอเคครับขอบคุณครับ